พอๆกันนะ ใครจะได้เปรียบอ่ะ มันก็เตรียมเหมือนทุกทีนะ เพราะผมก็อยู่ที่นี่มานาน ผมว่าเรา มีความพร้อมที่จะรับสถานการณ์สมัยก่อนหนักกว่านี้อีกนะเราก็รับได้
บ้านคลังรถมาเลยขับจนกระทั่งถึง กิโล9ภูเขาอะไรนะตรง
เขาบางเบงครับ
บางเบงบางเบง
บางเบง
ตรงที่ เหมือน มันถอนรถ ที่อย่าง มันถอนมาอยู่ที่นี่หมดแล้วไอ้สองคันนั่นแหละ
ก็เรียบร้อยดีเนาะ ไม่มีอะไรนะ
ข้างจะหนาแน่นครับเพราะว่า
ตอนนี้ถือว่าปกติ
ประชาชนส่วนนี้จะมาจาก
ครับ
น้ำมันจะเยอะมากครับ
อ๋อในคลองเลย
จะไม่ข้ามฝั่งเราให้อยู่ในคลองแต่ถ้า